วันนี้จะมาทำอาหารคลีน ตำน้ำพริกมะเขือส้มจี่กับผักต้ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เราจะมาทำอาหาร คลีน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  เพื่อ ร่างกายผมครับแบบมันอ้วนไงยังอยากกินอาหารคลีนพ่องแบบ ผมจะได้กำลำล่ำแบบคนอื่นเขาปุ๊บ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 อย่างแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่างที่ผมขึ้นหน้าจอเนี่ย แต่ อาหารคลีนให้ มีหมูกรอบ นี่ละหมูกรอบมันเอาไหมอย่างความจริงวันนี้ต้องกินอาหารคลีนน้ำพริกผักต้มหรือว่าอย่างประมาณเนี้ยแต่มีหมูกรอบเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอาหารคลีนได้จะใดผมยังงงอยู่เนี่ย ปวดหัวโท ไปครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ข่อยสิเป็นคนอีสาน
<laughs>
<laughs> จะมาทำเมนู เองก็
พี่บอกเขียนส้ม
เจล เจลมะเขือส้มจีเจลอีเลนเองก็เพราะว่า
<laughs> นะ อือ
บักเลนอีก <laughs> เริ่มต้นครับ ค่อยสิจะแม่คั่วหอมเอาหอมลงไป เอา หอมขาวหอมแดงพริกหนุ่มครับคั่วไปกันเลย ช่วงช่วงที่ค่อยคั่ว <laughs> พริกอยู่ ค่อยก็จะสีมาเล่าให้ฟัง ว่าวันนี้ค่อยเป็นคนอีสานได้จะได้ ค่อยจะมาใส่กะปิ <laughs> อืมค่อยใส่ปลาแดกแทน
ใส่แต่ปลาแดก
อู้อู้ยากเนาะ
อืม
วันนี้ผมจะมาทำแบบ ทำน้ำพริก มะเขือส้มจีคนเหนือละแต่จะมาได้กะปิลองพอมันจะลำมันลำนี่ ลองพอครับผม เพราะว่า กะปิน่ะเขาใจมาทุกขับทุกมือทุกมือละลองพอครับว่า ลองใจกับปลาห้าหรือว่าปลาปลาร้าเนี่ยมันจะลำมันลำแต่ผมว่าน่าจะลำนะ เชฟบิ๊กอย่าง ลำแน่ๆครับผม ครับเรียบร้อยละเอามาใส่โคกเลยครับ ขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยตามนะแต่เราจะเอาบะเขือส้มไปจีก่อนจีบะเขือส้ม ตอนแรกจะใช้
แอะ
จะใช้เตะแล้วครับแต่ ขึ้นไปขึ้นมากลัวบะเขือส้มมันจะเละ หรือว่าเราลองใช้เตะป่ะ
จะรอด ลงหูมั้งกะ กระแทะนี่เลย
เอากระทะเอาจีในกระทะเนาะเออไหม
อืม อืม
นี่ครับมะเขือส้มไซส์นะ นี่อ่ะ อ๋อ ช่วงนี้เราก็ปล่อยไว้ครับปล่อยให้มันสุกเป็นด้านด้านแล้วเราค่อยพลิกกัน ตอนนี้เรามาตำน้ำพริกดีกว่ามา นี่ครับใส่บะควงไป ตำพริกก่อนครับ พริกตำไปเลยครับผม ช่วงนี้มะเขือส้มกับจีไปผมก็ตำพริกไป แล้วจีมะเขือส้มแล้วผมจะมา ต้มผักนี่ต้มผักคือวันนี้เมนูนี้ มีแต่อาหารคลีนบะหมี่แบบน้ำตาลบะหมี่ บะหมี่จีนบะหมี่อะไรอย่างแต่หมูกรอบมันมาได้ไหนผมก็งง ครับผมมะเขือส้มสุกหนาเพราะอะไรเละหมดแล้วเนี่ย สุกแล้วครับพอละ โอ้โอ้โอ้ ว้าวเนี่ย ตามไปเลยครับ แต่เพชรเนี่ยเมนูนะน่าจะอร่อยอ่ะ ว่า ว่าเราบะใส่กะปิ แต่ใส่
ปลาร้าเทน
ปลาร้าแทนครับผม ทำเข้าไปครับ นะต่อไปกับปรุงเครื่อง ขาดไปได้เห็นแล้ว ของมักชูรส อืม แล้วก็นี่ครับ นี่ครับคือปลาร้า ใส่ลงไป อื้อหือ
อืม
กินปลาร้าเลยเนาะ
หอมเลย
อือหือ ทุกอย่างมันลงตัวอีกแล้วอ่ะ
ชิมนะ พอดีเลย
อือหือท่านผู้ชม จางเกม <laughs> มันจางครับ ต้องใส่น้ำปลาหรือว่าใส่เกลือลงไปมันเหมือนกับใส่กะปิครับ มันต้องใส่เกลือลงไป
พอแล้ว
ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลให้มันลำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันจะเค็ม
บะเค็ม มันจางอ่ะ รสชาติมันได้ลงตัวเลยอ่ะ นี่ครับเอาผักเลยหน้าเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับน้ำพริก มะเขือส้มจีแล้วแจ่วมะเขือส้มใส่ปลาร้า ลงพอวันนี้เด็ดอร่อยอร่อยอยู่ลามลามลามครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาชิมกันครับผมตอนนี้ เราก็ต้มผักไปก่อนครับ มีแค่กะหล่ำกับ ผักกาด จ้อนหรือว่าผักกาดกวางตุ้ง
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมวันนี้ น้ำพริก มะเขือส้มจีหรือว่าเจลมะเขือส้มแก้วบักเลนเอโมโหจ้ามันเตอะ นี่ครับเรียบร้อย เริ่มต้นเราจะมาชิมเอาหนอน เราต้องเอาข้าวด้วยครับ อืมนี่ครับ
รสอธิบายรสชาติเหรอ
อืม ลำครับเชฟทุกอย่างมาลงตัวผม วันนี้เราใส่กะปิแต่เราใส่ปลาร้าแทนแซมปลาสักใส่เกลือมันจะลงตัวครับผมแต่ใส่กะปิมันก็จะนัวอีกแบบหนึ่ง ครับเอามีหมูกรอบตัว นี่ลองหมูกรอบจิ้มครับผม
ในอาหารคลีน
คลีน เราก็กินสักสองตีนสามตีนนะกะพอแล้วกะ นี่ครับ อื
อื้อหือเจียมดึงดังอะไรหมูกรอบ
ม ผมว่ามันฟินกับหมูกรอบแล้วเขากินหมูกรอบกับข้าวอย่างเดียวนะ
<laughs>
นะครับกินข้าวดีกว่า ข้าวครับ ครับผม อือหือผักต้ม ลำครับ มีผักต้มเลย วันเนี้ย ถ้ามันมีหมูกรอบอ่ะ คือผักอาหารคลีนจริงๆเลยผมมีเนื้อมีมันมีทุกอย่างเลยครับ
ไปเขียมึนเหรอ
ฟินอะ กินข้าวดีกว่าครับ ฟินมากเลยอะ กินข้าวครับผม เนี่ย อืม กับหมูกรอบเนาะ
ตอนตัวคนละห่อนะ
อืม
<laughs> เขาต้องคนละห่อ
ของมันลำอะเนาะ จำอุ้ยยังไงครับ อืม ไม่อาหารคลีนแต่ คุณผู้ชมเราดูจะหมดหมดผมว่าโคตรลำเลย อืม ใช้พริกเขียวส้มจีนต้องผักกับผักต้มเนาะ กับผักต้มเปิงครับผม อืม จอนมาใส่นี่
อืมจ้ะ อยากเห็น
พริกพริกหน่อย
อืม
มันแตกอกลงอีกแล้ว
อืม
<laughs> อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม
แปงมง
ครับ
แปงมงไว้
หมูกรอบ อือหือ ฟินครับเพราะว่า พริกเขือส้มน่ะ มันออกส้มๆเปรี้ยวๆอยู่แล้ว แล้วมัน จิ้มกับหมูกรอบมันก็ออกแบบคล้ายๆเกือบจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณนี้ แต่มันไม่หวาน อืม วันนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้อิ่มมากเลยครับกับน้ำพริกมะเขือส้มจีกับหมูกรอบปิ้ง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  ทุกอย่างคือคลีนยกเว้นหมูกรอบ แต่หมูกรอบก็มี มันเหม็งนักเนาะ กินตีนหนึ่งอาจประมาณสองร้อยถึงสามร้อยแคลกับหมูเนาะ แต่คือมันกับเป็นของอร่อยครับผมต้องกินอ่ะมันกับคู่กันอ่ะ วันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ต่อไป วันนี้น้ำพริกเขียวส้มจี กับตลาดสด TS ลาไปก่อน บ๊ายบาย
แต่วันที่เธอยิ้มมา